พี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมที่เคารพรักทุกท่าน รายการมองไกลประจำวันเสาร์ที่ 27 กันยายน 2557 ในวันนี้ ก็มีหลากหลายเรื่องราว ที่จะได้สนทนากับท่านทั้งหลาย เมื่อวานนี้นะครับตลอดระยะเวลาทั้งวัน ต้องขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่ได้ส่งข้อความ ให้กำลังใจและแรงใจ ไปยังพันเอกดร.อภิวรรณวิริยชัยหรือพี่เปียของพวกเราเนี่ยนะครับให้เกิดปาฏิหาริย์ ได้หายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วย ที่เป็นอยู่ อย่างหนักณปัจจุบัน กำลังใจทุกกำลังใจของพี่น้องที่ร่วมชะตากรรมกันมานั้น เราจะได้ร่วมสร้างปาฏิหาริย์ร่วมกัน นะครับให้ร่างกายดูเหมือนว่าจะอ่อนล้าได้พลิกฟื้นคืนกลับมาและมีพลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ พวกเราเองอย่างที่ผมพูดทุกครั้งว่า ชะตากรรมต่างๆในตลอดระยะเส้นทางนี้มีแต่เราและเรานะครับที่จะต้องห่วงใยห่วงหาและให้กำลังใจระหว่างกัน ผมก็มีความเชื่อมั่นว่า สิ่งที่พันเอกดร.อภิวรรณหรือพี่เปีย ได้กระทำตลอดระยะเวลา ในชั่วชีวิตนี้เป็นสิ่งที่ดีงามในชาติบ้านเมือง ผมเรียนกับท่านทั้งหลายนะครับว่าคนที่จบโรงเรียนนายร้อยจบรนะครับได้เกียรตินิยมเหรียญทอง ต่อปริญญาโทปริญญาเอกนะครับเป็นทหารแล้วก็ตัดสินใจลาออกเข้ามาสู่สนามทางการเมือง ทั้งที่ถ้ารับราชการต่อไปนั้น อาจจะมีเส้นทางไปถึงพลเอกหรือได้ตำแหน่งอะไรมากมาย แต่เมื่อมีความศรัทธาและมีความเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยก็ตัดสินใจเดินออกมา หลายเรื่องราวนะครับที่พวกเราได้ผ่านพบและก็มีความผูกพัน กับพี่เปียนะครับไม่ว่าในเหตุการณ์ ตั้งแต่นะครับปี 2550 ที่ไปร่วมชะตากรรมกันที่เรือนจำพิเศษครั้งแรก พันเอกดร.อภิวรรณนั้นนะครับมีสิทธิ์ที่จะได้รับการประกันตัวหรืออะไรมากมาย แต่ว่าก็ไม่เลือกหนทางนั้น เลือกหนทางที่จะอยู่นะครับเป็นเพื่อนกับพวกเราซึ่งก็ถูกจับกุมคุมขังในขณะนั้น หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ได้ทำหน้าที่อย่างงดงาม จนกระทั่งว่า นะครับวันหนึ่งก็ไปเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ทำหน้าที่อย่างดีที่สุด ซึ่งถ้าเป็นนักการเมืองที่คิดถึงเพียงอนาคต จะต้องรักษาเนื้อรักษาตัว สร้างบทบาทให้เกิดความสวยงาม และก็หลังจากมีการเลือกตั้ง ก็จะได้รับการแต่งตั้งในตำแหน่งหน้าที่ที่ดีขึ้น อยากเป็นอะไรก็ได้เป็นไปตามนั้น แต่พันเอกดร.อภิวรรณก็ไม่ได้เลือกเส้นทางนั้น นะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์ปี 2553 ในวันที่เขาคิดว่า กระบวนการของคนเสื้อแดงและแม้กระทั่งพรรคเพื่อไทยนั้น ได้จบสิ้นแล้วกับข้อกล่าวหา เผาบ้านเผาเมือง ผู้ก่อการร้าย ชะตากรรมอันนี้เนี่ยนะครับผมเองและบรรดาหมู่มิตรไม่กี่คนนั้น ซึ่งหาเพื่อนร่วมทางก็ยากเหมือนกันในเวลา นะครับที่ผ่านความตายมาร่วมร้อยกว่าชีวิต แต่พันเอกดร.อภิวรรณก็เลือกหนทางนะครับที่จะมาร่วม ในการปลุกขวัญให้พี่น้องประชาชนได้มีกำลังใจ และได้พลิกฟื้นให้มีชีวิตและได้ต่อสู้ต่อไป ตลอดระยะเส้นทางกว่า9 เดือนนะครับที่เพื่อนพ้องน้องพี่อยู่ในเรือนจำหลบลี้หนีภัยนั้น ผมยังบอกกับบรรดาหมู่มิตรเสมอว่าถ้าไม่ได้พันเอกดร.อภิวรรณหรือพี่เปียมานั้น ผมเองก็ไม่ไหวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สุนีเหลืองวิจิตรก็เป็นอีกคนหนึ่งนอกจากกระบวนการของพวกเราที่อยู่ตามปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การตัดสินใจมาร่วมต่อสู้กับพวกเราในบรรยากาศจากนั้น แน่นอนที่สุดพี่เปียก็ได้รับผลไม่ได้แตกต่างไปจากผม ในทางการเมืองเรียกว่ามีรอยตำหนินะครับเพราะฉะนั้นจะขยับอะไรก็แล้วแต่นั้นกลายเป็นชนัก ของอีกฝ่ายหนึ่งโดยไม่รู้ตัว ดังนั้น หนทางการต่อสู้นั้นเมื่อพันเอกดร.อภิวรรณได้เลือกเส้นทางหนทางนี้ ก็เป็นที่รักใคร่ของบรรดาพี่น้องเรามากมาย พวกผมเองมีความศรัทธาและมีความเชื่อมั่น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็ไม่คาดคิด ว่าคนที่จบนักเรียนนายร้อยเหรียญทองจบปริญญาโทปริญญาเอกนะครับรับใช้บ้านเมืองมายาวนาน ต้องตกเป็นผู้ต้องหาชนิดที่ไม่มีใครคาดคิด แต่ว่าเมื่อเกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนั้น เราเองก็มีความวาดหวังว่า ประเทศไทยนั้นยังมีความสวยงาม และพันเอกดร.อภิวรรณนั้นจะได้ทำงานรับใช้ประเทศชาติบ้านเมืองได้ต่อไปอีก อาการเจ็บไข้ได้ป่วยในวันนี้ ผมก็พยายามที่จะพูดคุยกับคนทุกคนที่รู้เรื่องราวนะครับเพราะตัวผมเองไม่ได้ไป เห็นด้วยตาของตัวเอง แต่บรรดาหมู่มิตรนะครับที่เขามีโอกาส ที่ได้ติดตาม ก็ต่างอธิบายความว่ามันมีเพียงแค่ปาฏิหาริย์ ซึ่งปาฏิหาริย์ที่ว่านั้นจะมาได้อย่างเดียวก็คือแรงใจของประชาชน แรงใจของบรรดาพี่น้องทั้งหลาย นะครับที่จะร่วมส่งแรงใจกัน โดยรูปแบบต่างๆกัน ไม่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับไม่ว่า จะขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของแต่ละศาสนาของตัวเองที่มีความเชื่อหรือด้วยจิตใจนะครับที่มีหัวใจที่ดีต่อกันนั้น ก็ร่วมส่งกันไป ผมเชื่อว่าปาฏิหาริย์นี้จะเป็นจริง หลายเรื่องราวนะครับที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดปาฏิหาริย์มันก็เกิดปาฏิหาริย์มาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถามว่าปาฏิหาริย์ จะมีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่แรงใจของพวกเรานะครับเรายังมีความหวังและก็เห็นว่าพันเอกดร.อภิวันนั้นจะได้ฟื้นกลับคืนมายืนหยัดนะครับถ่ายท้านะครับต่อสู้ กับโรคภัยนะครับแล้วก็ผ่านพ้นกลับมาใช้ชีวิตตามปกตินะครับและก็เป็น กัลยาณมิตรเป็นพี่เป็นน้อง เป็นพวกเป็นพ้อง ของพวกเรากันต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมบอกตั้งแต่เมื่อวานว่าที่พี่น้องจะให้กำลังใจผมไม่ต้องครับให้กำลังใจส่งกำลังใจ ไปยังพันเอกดร.อภิวันวิริยะชัยหรือพี่เปียของพวกเรา ให้เป็นแรงใจนะครับให้เกิดเป็นกระแสทานของหัวใจนะครับมีใจและใจเท่านั้นนะครับส่งกันไปถึง ผมยังเคยบอกกับพรรคพวกว่า ตอนที่ถูกจับกุมคุมขังอยู่ในเรือนจำนั้นแต่หัวใจผมไม่เคยถูกจับกุมคุมขัง หัวใจผมได้โบยบินออกไป เป็นอิสรภาพ แม้ว่าตัวจะอยู่ในเรือนจำ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหัวใจความเป็นพี่น้องความเป็นภราดรภาพของพวกเรานั้น จะเป็นแรง นะครับขับเคลื่อนนะครับหัวใจที่จะทำให้เกิดพลังที่สำคัญ และความวาดหวังนั้น ผมก็จะ เช่นเดียวกับพี่น้องก็คือจะตั้งความหวังรอปาฏิหาริย์ที่เป็นจริงนะครับรอวันที่กลับคืนมาสู่สภาพปกติของพันเอกดร.อภิวันวิริยะชัย และก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวไม่ว่าเป็นภรรยาเป็นลูกนะครับได้มีกำลังใจและให้รับรู้ว่าคนไทยนั้นได้มีความรักมีความผูกพันต่อพันเอกดร.อภิวันนะครับไม่ได้แตกต่างจากคนในครอบครัวกับกระบวนการที่ได้ร่วมชะตากรรมที่ผ่านมา เมื่อวานนี้ครับ พวกเราเองก็ไปร่วมเป็นเจ้าภาพงานสวดพระอภิธรรมศพคุณลุงอาแก้วนะครับได้พบลูกสาว และก็ได้มีโอกาสเจอกับพี่น้องที่ไปร่วมสวดพระอภิธรรมศพ นะครับซึ่งในงานก็สวด แบบสวดมาลัยนะครับซึ่งเราเองก็แทบจะไม่เคยได้ฟังกัน แต่ก็เป็นบรรยากาศที่มีความงดงามว่าท้ายที่สุดก็พี่น้องเราก็ไม่ลืมทั้งที่ว่าก่อนที่ขณะที่ลุงอาแก้วยังมีชีวิตอยู่นั้นพวกเราก็ไม่เคยรู้จัก นะครับ แต่เมื่อได้รับชะตากรรม จากการเมืองนะครับหรือว่าเหยื่อทางการเมืองที่มีความชุลมุนนะครับ มีความปรารถนามีความต้องการให้ได้มาโดยอำนาจในขณะนั้นแล้วท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ ก็มีกระสุนนะครับไป นะครับถูกร่างของคุณลุงอาแก้วทั้งที่คุณลุงอาแก้วก็เป็นประชาชน ก่อนหน้านี้ก็ถูกข้อกล่าวหามากมายนะครับว่าไม่ใช่เป็นคนไทยบ้างอะไรบ้าง แต่ท้ายที่สุดนั้นคุณลุงอาแก้วก็เป็นคนไทย นะครับตลอดระยะเวลา7 เดือน ก็เป็นอัมพาตลูกสาวต้องลาออกจากงาน มาดูแลพ่อ เมื่อวานนี้ผมกับอาจารย์ธิดานะครับณัฐวุฒิคุณหมอเหวงได้มีโอกาสได้คุยกับทางลูกสาวของคุณลุงอาแก้ว ว่าหลังจากเสร็จงานของคุณพ่อแล้วเนี่ย นะครับซึ่งเขาก็ขณะนี้ไม่มีงานทำก็ชวนมาทำงานที่พีทีวีเนี่ยแหละครับก็มีพื้นที่นะครับทำอะไรส่วนไหนได้อย่างไรเราก็จะได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันต่อไป ทั้งที่ชะตากรรมก่อนเกิดเหตุไม่เคยรู้จักนะครับไม่ว่าลุงอาแก้วหรือลูกสาว แต่เป็นชะตากรรมนะครับที่เราอยู่ในกระแสทานที่ย่อมมีความเข้าใจและเห็นใจในชะตากรรมนี้เช่นเดียวกัน วันนี้นะครับก็ถึงนะครับพี่เราอีกคนหนึ่ง ที่พวกเราจะร่วมไปเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม คือพันตำรวจโทอดุลบุญเศรษฐ์นะครับวัดเทพศิรินทร์ 1 ทุ่มก็จะร่วมนะครับในพิธีกรรมนี้ก็ขอเชิญชวนพี่น้องเลยครับ งานบุญงานกุศล นะครับกับการจากไปของพี่น้องเราก็ต้องทำกันไปอย่างนี้ ซึ่งตลอดระยะเวลาหลายปีในช่วงที่ผ่านมานั้น เราก็มีโอกาสนะครับได้ไปร่วมงานศพของพี่น้องเราเป็นจำนวนมาก และได้เข้าใจถึงความรู้สึกของพี่น้องเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนี่คือเรื่องราวเป็นชะตากรรมที่เกิดขึ้น ส่วนในด้านการเมืองนะครับและก็ความเป็นประเทศไทยและเรายังจะต้องมีชีวิตที่จะต้องเดินหน้าต่อไปนั้น ก็มีเรื่องราวมากมาย เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ ได้มีถ้อยแถลง ทั้งในส่วนของปปชเนี่ยนะครับทั้ง3คนไม่ว่าจะเป็น ประธานคณะกรรมการปปช คุณวิชามหาคุณกรรมการปปชและก็คุณสรรเสริญพลเจียกนะครับเลขาธิการปปช ซึ่ง เป็นที่ชัดเจนว่า นะครับทางปปชนั้นจะส่งคดีถอดถอน ในอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์กรณีจำนำข้าวให้สนช.สัปดาห์หน้า พร้อมพ่วงคดีถอดถอนอดีตนะครับสวแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยมิชอบ ยันมีอำนาจไต่สวนถอดถอนตามกฎหมายปปช. คุณสรรเสริญเนี่ยนะครับได้ ระบุว่าจะส่งเรื่องถอดถอนตั้งแต่ อดีตสวนะครับแก้ไขที่มาสวโดยมิชอบและรวมกระทั่งเนี่ยนะครับก็หลังจากนั้นคงจะเป็นเรื่องของสสในกรณีเดียวกัน และคดีถอดถอนอดีตนายกยิ่งลักษณ์กรณีจำนำข้าวไปยังสนช.ดำเนินการ ตามกระบวนการถอดถอนต่อไป นะครับภายหลังที่สนช.นั้น ได้เห็นชอบร่างข้อบังคับการประชุม ของสนช.ในส่วนของการถอดถอน นอกจากนี้เนี่ยนะครับ ทางสนช.ได้ นะครับได้รับเรื่องจากปปช.ไปก่อนหน้านี้คือคดีถอดถอนนายนิคมไวยรัชพานิช และนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์นะครับอดีตทั้งสองประธานสภาเนี่ยนะครับ และคดีถอดถอนอดีตสสและพรรคร่วมรัฐบาลกรณีแก้ไข รัฐธรรมนูญนั้นที่หยุดชะงักก็รอความชัดเจนเรื่องอำนาจหน้าที่ของสนช.หลังจากนี้ปปช.ก็สามารถดำเนินการไต่สวนต่อไปได้ ทั้งนี้แม้มีรัฐธรรมนูญแม้รัฐธรรมนูญปี 50 จะไม่มีผลแล้ว แต่พรบป้องกันและปราบปรามทุจริต 2542 ยังมีผลบังคับใช้อยู่ จึงต้องส่งเรื่องไปยังสนช.ตามขั้นตอน